เพลง Merry Christmas ค่ะ ทุกคนได้ยินไหมคะ วันนี้อยู่ที่วิลล่าอารีนะคะ มาทาน After You หลังทานข้าวเสร็จ ตกแต่งร้านน่ารักจังเลย เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะ ใครชอบทานเมนูอะไรของทางร้านนี้บ้างคะ ส่วนมี่ชอบทานโฮจิชะค่ะ นี่ดูการตกแต่งร้าน celebrate ด้วย น่ารัก ขนมเนยสด หลายคนคงเคยทานแล้วติดใจใช่ไหม มาเติมน้ำตาลกันนะ <laughs>
Chestnut roasting,
มาค่ะโฮจิชะมาแล้ว
Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering
อุ๊ย
simple phrase.
<laughs> พอแล้วนะ เดี๋ยวหวานเนาะ ในนี้ที่ชอบก็คือตอนนี้เป็นเวลาทุ่มครึ่งแล้วนะคะทานโฮจิชะก็จะทำให้เราไม่
Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas.
ต้องตาค้างเนาะ เพราะว่าก็จะนอนหลับได้ปกติ ที่ชอบก็คือข้างบนนี้มันจะเป็นกรอบๆ แล้วก็ข้างในนี้มันจะมีเจลลี่ที่อร่อยมากๆ จริงๆเราก็ชอบเจลลี่นี่แหละทุกคน <laughs> ไปกินกันนะคะ
Chestnut roasting,
วันนี้อยู่ที่วิลล่าอารีค่ะ เป็นโซนภายนอกนะคะอุ้ยขนมร้านนี้น่ากิน
Jack Frost
Coffee and Jam ออกแนวชีสๆ นิดนึง
So I'm offering
นี่เลยบรรยากาศดูน้ำตกสวยๆ <laughs> รถไม่ค่อยติดแล้ว สบายๆแล้วค่ะ
Although it's
วันหยุดยาวแล้วตั้งแต่พรุ่งนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
Merry Christmas
บ๊ายบาย
to you.